สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุของความดันสูงในคนอายุน้อยนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุ ของความดันสูงในคนอายุน้อยนะครับ มันจะมีกลุ่มที่ไม่มีสาเหตุใช่ไหมครับ ซึ่งกลุ่มนั้นจะมีความเสี่ยง ผมพูดในคลิปอื่นไปแล้วนะครับ ความเสี่ยงในคนอายุน้อย แต่คราวนี้มาพูดถึงเขาเป็นโรคนะครับ แล้วโรคนั้นเนี่ยมีผลทำให้ความดันเขาสูงเกิดขึ้นในคนอายุน้อย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลผมก็มาจากคุณหมอเท็ดนะครับที่ Wayne State University School of Medicine นะครับเขาก็เขียนบทความขึ้นมานะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ คำว่าความดันสูงในคนอายุน้อยเนี่ยคือเอาอายุน้อยกว่า 45 ปีลงไป แล้ววัดความดันได้สูงนะครับ ก็คือเกิน 140 90 ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่ามีความดันสูงนะครับ ซึ่ง เราพบว่าส่วนหนึ่งไม่มีโรค อะไรเลย แล้วเขามีความเสี่ยงเฉยๆ อันนั้นเลยทำให้ความดันสูง แต่อีกกลุ่มหนึ่งพบว่าเขามีโรคอยู่นะครับ แล้วพออาการแสดงเขาเนี่ยจะมาด้วยความดันสูง แต่พอตรวจย้อนกลับไปเนี่ย อ้าว เขาเป็นโรคนี้อยู่ ต้องไปรักษาโรคหลักที่ทำให้ความดันสูงนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับตัวโรคหลักที่ทำให้เกิดความดันสูงเกิดขึ้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันที่1เลยครับคือโรคไตนะครับ หลายคนเนี่ยมาโรงพยาบาลแล้วเกิดความดันสูง พอเจาะเลือดตรวจตรวจปัสสาวะถึงรู้ว่าเป็นโรคไตนะครับ โรคไตหลายโรคทำให้เกิดความดันสูงได้ เช่น ไตอักเสบนะครับ มีแผลเป็นที่ไตจากการติดเชื้อ หรือเป็นโรคพวกไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะครับ พวกนี้ทำให้เกิดความดันสูงได้ทั้งหมดเลย เราควรจะต้องรักษาต่อเนื่องในเรื่องของทั้งความดันและก็โรคไตนะครับ เพื่อให้ไตเนี่ยอย่างน้อยอาจจะกลับมาทำงานปกติแล้วความดันก็จะลดลงได้นะครับ อันที่2คือโรคของเส้นเลือดไตนะครับ อันนี้พูดถึงเส้นเลือดที่มันเอาเลือดไปเลี้ยงไตนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเป็นโรคเส้นเลือดตีบนะครับ หรือว่าอาจจะเคยสวนสะดือนะครับด้วยสายตอนเด็กๆนะครับ แล้วสายตรงนี้มันก็ไปทำให้เส้นเลือดตรงไตเนี่ยมันมีการตีบหรือการอักเสบเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กนะครับ หรือบางคนเป็นโรคของเส้นเลือดอักเสบเกิดขึ้นมา แล้วมันเป็นที่ตรงไตพอดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความดันสูงได้นะครับ ถ้าเรามีโรคกลุ่มนี้เป็นโรคที่ต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ อันที่3คือโรคกรรมพันธุ์ครับ บางคนมีโรคของต่อมหมวกไตนะครับ หรือมีการสร้างฮอร์โมนบางชนิดที่เกี่ยวข้องกับความดันเนี่ยผิดปกติไปนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยเราพบว่าก็จะมีความดันสูง และมักจะมีประวัติในครอบครัวด้วยนะครับในบางโรค เพราะฉะนั้นถ้าใครมีที่บ้านมีความดันสูงตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ พ่อก็เป็นแม่ก็เป็นอะไรเงี้ยเป็นต้นสมมตินะครับ เราก็ควรจะต้องระวังว่าเรามีโอกาสที่ได้รับโรคเดียวกับพ่อแม่มาด้วยนะครับ อันที่4เขาเป็นโรคของต่อมไร้ท่อนะครับ โรคต่อมไร้ท่อเนี่ยมันก็จะมีสร้างฮอร์โมนเกี่ยวกับพวกคอร์ติซอลนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับกระบวนการเผาผลาญของร่างกายนะครับ หรือเป็นโรคของต่อมหมวกไต หรือเป็นโรคไทรอยด์นะครับ หลายคนเนี่ยความดันสูงพอไปตรวจไปตรวจมาอ้าวเป็นโรคไทรอยด์นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ควรจะต้องได้รับการรักษาทั้งหมด การที่รักษาโรคพวกนี้ไปก็ทำให้ความดันเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ อันที่ 5 คือโรคหัวใจนะครับ คนอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดใหญ่นะครับ ที่ไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยตีบนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า coarctation of aorta อันนี้เป็นโรคของเส้นเลือดใหญ่นะครับ ที่มันมีการตีบตัวลง ซึ่งมันก็อาจจะสัมพันธ์กับความผิดปกตินี้อาจจะเป็นตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับ สัมพันธ์กับโรคทางกรรมพันธุ์บางชนิดนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเราเจอเนี่ยก็ควรจะต้องได้รับการรักษานะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยความดันก็จะสูงสูงสูงนะครับ แล้วก็มีผลต่อหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจของเราได้นะครับ อันที่ 6 ก็คือยาและสารพิษต่างๆนะครับ เราพบว่าการกินยาสเตียรอยด์ซึ่งอาจจะปนมาในรูปของ ยาผีบอก หรือยาที่ขายซองตามต่างจังหวัดซองละ 20 แก้ปวดข้อปวดเข่าพวกนี้มียาสเตียรอยด์ผสมอยู่นะครับ ต้องระวัง สารหนูถ้าเราได้รับสารพิษตัวนี้เนี่ยทำให้ความดันผิดปกติได้นะครับ ยากลุ่มพวกไซโคสปอริน ทาโครลิมุสพวกนี้มันไว้รักษาโรคบางชนิดนะครับ ซึ่งถ้าเรากินยาชื่อนี้อยู่มันก็มีผลทำให้ความดันขึ้นสูงได้เหมือนกัน แต่คุณหมอจะคอยติดตามระดับยาอยู่แล้วนะครับ อย่าไปหยุดหรือปรับเปลี่ยนยาเองโดยเด็ดขาดนะครับ โดยสรุปเรื่องของสาเหตุความดันสูงในคนที่อายุน้อยนะครับ 45 ปี โรคที่มีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง 1 คือโรคไตนะครับ 2 โรคเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตผิดปกติ 3 เป็นโรคกรรมพันธุ์นะครับ อันที่ 4 เป็นโรคของหัวใจมีเส้นเลือดหัวใจเส้นใหญ่เนี่ยมันตีบนะครับ อันที่ 5 เป็นโรคต่อมไร้ท่อเช่นพวกโรคไทรอยด์นะครับ อันที่ 6 ก็คือการได้รับสารพิษนะครับ หรือยาบางชนิด เช่นยาสเตียรอยด์นะครับ อาจจะเป็นรูปยาหม้อยาผีบอกพวกนี้นะครับ ต้องระวังสารพิษเช่นสารหนูเนี่ยทำให้ความดันสูงได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอายุน้อยกว่า 45 ปี แล้ววัดความดันสูงเกิน 140 90 แนะนำให้ไปตรวจเช็คเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนะครับ เราอาจจะมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ได้ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ